สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไร่ซาหล้านะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักคล้าในกลุ่มสกุล Maranta นะครับ ซึ่งเรานะครับก็ได้รวบรวมคล้า Maranta นะครับผมทั้งหมดหกชนิดนะครับมาให้เพื่อนๆได้รู้จักในแต่ละตัวกันนะครับ เรามาดูตัวแรกเลยนะครับผม ตัวแรกนี้นะครับก็เป็นคล้าที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับซึ่งสามารถอยู่ในบ้านเราแล้วก็ปลูกกันมานมนานนะครับผมหลายสิบปีแล้วนะครับนั่นก็คือคล้ากระต่ายชมจันทร์นะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับ คล้ากระต่ายชมจันทร์นี้นะครับผม เป็นคล้า ที่ราคาถูกที่สุดนะครับก็คือมีเยอะแล้วก็มีขายกันทั่วไปในตลาดของบ้านเรานะครับผมสามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับที่เราเรียกว่าคล้ากระต่ายชมจันทร์นี้นะครับในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับหรือว่าในช่วงที่ข้างขึ้นนะครับผมคล้าชนิดนี้นะครับก็จะมีการออกดอกนะครับและบานเต็มที่ในช่วงวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับ คล้ากระต่ายชมจันทร์นี้นะครับมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Maranta Leuconeura Kerchoveana นะครับ ลักษณะใบของเขานะครับจะมีสีเขียวนะครับมีรอยขีดใบชัดเจนนะครับสามารถสัมผัสได้ และหน้าใบของเขานะครับจะมีรอยแต้มนะครับผม สีน้ำตาลถึงสีดำนะครับลักษณะคล้ายๆรอยเท้าของกระต่ายนะครับ และดอกของเขานะครับจะมีดอกสีขาวนะครับผม แต้มด้วยสีม่วงนะครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับก็คือ Red Maranta หรือ Maranta แดงนะครับ คล้า Red Maranta ตัวนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม ของกลุ่มคนรักคล้าคนชอบไม้ใบในประเทศไทยนะครับเพราะว่าได้มีการนำเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับแต่ราคาก็ยังค่อนข้างสูงนะครับ ราคาเริ่มตั้งแต่หลักร้อยบาทนะครับเป็นต้นไปจนถึงพันนะครับถึง สองพัน นะครับผมทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มของต้นนะครับแล้วก็การเลี้ยงดูของผู้ปลูกนะครับว่าได้เลี้ยงดูดีขนาดไหนที่จะทำให้ใบของเขาสวยแล้วก็โตนะครับถ้าหากฟอร์มเขาสวยแล้วก็ใบสวยนะครับราคานั้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณเลยนะครับ สำหรับ Red Maranta นะครับมีชื่อภาษาอังกฤษชื่อเต็มว่า Maranta Leuconeura Erythroneura นะครับ ดอกของเขานะครับจะออกดอกสีม่วงนะครับแล้วก็แต้มด้วยสีม่วงเข้มนะครับผม ลักษณะใบของเขา จะออกใบสีเขียวเข้มนะครับผมและมีรอยขีดแต้มสีแดงนะครับที่สวยงามดูโดดเด่นชัดเจนนะครับผม สำหรับ Maranta ตัวที่สามนะครับเรามาทำความรู้จักกับ คล้า Black Maranta นะครับผม สำหรับคล้าตัวนี้นะครับถือว่ายังมีน้อยนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ ถ้าเทียบกับสองตัวที่ผ่านมานะครับราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็จะบอกได้ว่าหาซื้อได้ยากมากนะครับ ก็เนื่องจาก ยังไม่มีผู้นำเข้าคล้าชนิดนี้จากต่างประเทศนะครับหรือว่าผู้ผลิตในประเทศไทยของเรานะครับก็ยังไม่สามารถที่จะเพาะคล้าชนิดนี้นะครับได้เป็นจำนวนมากก็เลยทำให้ราคานั้นสูงนะครับผม สำหรับ Black Maranta นะครับ มีชื่อภาษาอังกฤษชื่อเต็มว่า Maranta Leuconeura Massangeana นะครับ ลักษณะดอกของเขานะครับจะมีดอกสีขาวแต้มสีม่วงเข้มนะครับในส่วนใบนั้นจะมีสีเขียวเข้มนะครับมีรอยขีดสีขาวเป็นเส้นชัดเจนนะครับมีสีขาวและสีดำตัดสลับกันนะครับทำให้ใบของเขาดูโดดเด่นสวยงามมากนะครับ ตัวที่สี่นะครับผมที่เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับก็คือคล้ากระต่ายชมจันด่างนะครับผม สำหรับต้นนี้นะครับฟอร์มยังเล็กนะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับซึ่งคล้ากระต่ายชมจันด่างนี้นะครับเราก็สามารถหาซื้อได้แต่ก็หาซื้อได้ยากมากนะครับในประเทศไทยของเราก็มีเฉพาะบางบางท่านนะครับที่มีสะสมไว้นะครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับที่จะมาแนะนำก็คือคล้า Lemon lime นะครับผม คล้าตัวนี้ถือว่าหาได้ยากมากนะครับในประเทศไทยจะมีเพียงไม่กี่ท่านนะครับที่มีสะสมไว้ในตอนนี้นะครับ สำหรับ Maranta Lemon Lime นะครับมีอีกชื่อหนึ่งในภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า Maranta Leuconeura Marisela นะครับผม และ Maranta ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้รู้จักนั่นก็คือ Maranta Silver Band นะครับผม คล้าตัวนี้ถือว่าเป็นคล้าที่หายากที่สุดนะครับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศถือว่าคล้าตัวนี้ เป็น rare item นะครับหรือว่าเป็นคล้าที่ราคาสูงมากนะครับแล้วก็แพงที่สุดในบรรดาของคล้าในตระกูล Maranta ทั้งหมดนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็คือคล้ามาเรนต้าทั้งหกชนิดนะครับที่เราได้สรรหาแล้วก็รวบรวมมา แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับในสกุลมาเรนต้านะครับในโอกาสต่อไปนะครับเราก็จะมาแนะนำ คล้าในสกุลต่อไปนะครับฝากติดตามช่องไร่ซาร่าไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ